สำบายดีพี่น้อง สำบายดีเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ย วันนี้ก็อยู่บ้าน ไดเฮามีปัญหาไดปั่นน้ำเพราะว่าฝั่งลาวส่วนหลายเพิ่นสิใช้แต่ไดอันนี้นะพี่น้อง ไดอั่น ปั่นน้ำบาดาล เพราะว่าทุกครัวเรือนก็ต้องมี อันนี้ก็มันมีปัญหาพี่น้องเอ้ย นี่แหละ เขา เฒ่าแม่เพิ่นนอนบ้านไดมีปัญหา มัน ปั่นน้ำบ่ขึ้น ก็เลยต้อง แปลงใหม่ ส่วนหลายเพิ่นก็สิใช้ได้แต่นี้แหละพี่น้อง ได ปั่นน้ำขึ้นมาแต่พื้นพู้น แบบว่าเป็นส่วนตัวบ่มีน้ำประปาคือในเมืองเด้อพี่น้อง
ใกล้เว้ย เรื่องผ่านทาง ลงอีกลงลงลง ลงลง
ลงมา ตรง
ไปคนละทาง
คือ คือมันเป็นคนละทาง
ไปคนละทาง
ตัดไปได้ได้
เนาะ
ถ้ากับบิดเอา
บิดนี่ก็บิดแห้งโคตรเลยจำได้เออก็บ่หลายเนาะ
บิดนี่แหละ ไม่เดียวเลย
หลายปานใดเด้อ เออได้อยู่ มาลูก ลง
อืม
นะนี่
นั่นแหละ
เออโค้งบาด
ตั้งหินเลยบ่
อืมตั้งหินเลยนะ
ต้นนั้นมาจากต้นเล็กน่ะมาจากคุงเนาะ
เออตัวเล็กกันแล้ว งั้นเขาลงแห้ง
พยายามยกขึ้นพอดีวิทย์อันหนึ่งนี่เนาะ
อืมต้องเอาลักมาใส่เด้อนี่
เออมันจะค้ำดอก
อืม
รักค้ำมัน
ประมาณแล้วเดี๋ยวนี้พอมันจะได้ค่ำเขาจะได้ย่อขึ้นมาได้
เนาะ
หายน้ำลงมันโยดลงโยดลงให้
เหล็กสอดพี่น้องเอ้ยคิดว่าท่อสอดเหล็กสอด <laughs> บักหนาๆหนึ่งสอด
ยาบ่เป็นหยัง
สอดก็สอดตัวราคาแพงๆอีกได้
อืมมาขาขาดมา เป็นคนเฉยเป็นไหม ดีเฉยเลย
ยาวใช่ไหม เอาเนาะ
ครับ
เอาขึ้นมา
ต้องห่อนเลยบ้าน
นอนแดด
จะเป็นปากก็เลยหังวะ
เอาเกือบจะเนาะกบนี่เนาะกบแปะนี่ ไม่ขำเลย
มันจะมี
ต้นเรากินลักตอกจังซีเลย
บอกว่าต้องเลยเลย
ได้นี่ก็ใช้มาหลายปีแล้วพี่น้อง เจ็ดปีหกเจ็ดปีแหละ หากก็มีปัญหานี่แหละ ซื้อก็มันก็ทนสมควรอยู่นะ มันก็ทนเติบพี่น้องใช้หกเจ็ดปียังมีปัญหา
ดีเป็นได้
ไผก็มีพี่น้องเอ้ย ราคาก็บ่แพงดอก พันสองพันไดนาโมแต่ว่าค่าอันค่าเจาะอันนี้ก็ประมาณเจ็ดพันแปดพันพี่น้องถือว่าใช้งานได้เลย
เดี๋ยวถ้าขาดไฟ
เจ็ดพันกว่าเจ็ดพันห้าแม่นใช้งานได้เพราะว่า นักเจาะเพิ่นก็ใช้ได้ให้พร้อม
ดูจะหน่อย
แล้วก็สามารถใช้ได้เลย
หนามา ดูไปหน่อย มาเข้ามา นะ
เนาะ อยู่ตอนเที่ยงเลยรักเลยนี่ยัง
อืม ไปอีกหน่อยอ่า
ตกครึ่งกันเนี่ยอีกวันนึง
อืม
เรียบร้อย
เรียบร้อยอีกเลย มุ่งอีกเรียบร้อยอีกก็มาจะไปอยากให้ตัดขาดนะ
มีแต่เที่ยวงุ้มกับอันนี้แล้ว นี่
มีแต่ปูไม่ติดไว้จักน้อย กันเราจะเชื่อมองให้ก็ได้เอายังมาเอาไปโจ
นี่บนตะปูเลย
คนเรามันก็ขาดน้ำบ่ได้นะพี่น้อง
เออเดี๋ยวสิต่อข้างหลัง
มัก เพราะว่าอยู่คุมื้อก็ใช้แต่น้ำ ขาดน้ำบ่ได้ อยู่นาก็มีอันหนึ่ง อยู่บ้านก็มีพี่น้อง
มามามาบาด
ทาง
เอานะ
เรื่องเขาทั้ง เรื่องเรือนใช่ปะที่ก็ เรือนหน่อยนะ เนี่ยที่ทงนะคือว่า
ไว้ที่ที่หันโคตรที่ในปีนะ นี่คือการดูนะ
อ้อยน้ำพี่น้อง พอสิเอาน้ำอยู่พื้นขึ้นมาต้องอ้อยลงไปเต็ม ไดอันนี้มันใช้ลมเป่าพี่น้อง ลมเป่าขึ้นมา
มันแค้นบ่อยากหักก็ได้และแขนมันหนักแห้งเลย
หรือว่าธรรมดามันต้องเกี่ยวเกี่ยวนะ ต่อรักในที่
ทีนี้ยังเหนือเนื้อลงอ่ะมองก็ตามแบบแขนนี่ออกซะ ออก
ให้มัน
เดี๋ยวได้แบบนี้มันคุ้ม
มันคุ้งซะ
ให้มันคุ้งมันจึง อันนั้น มันจะบ่หนักท่อปานใด
คุ้มจ้ะ
คุ้งแล้วขนาด
คุ้มแล้วนี่
ยัง เออคุ้งแล้วบ่เนี่ย ใช่เลย บ่แล้วมันแค้นเลยมันอ่ะนะ เนี่ยเฮาจะเห็นรักใหม่จังเฮ็ดอันนะ
เอารักมันยับลงอีกเนาะ
เออรักมันยับลง ข้างในมันแค้นแล้วมัน มันมีสิทธิ์หลุดได้คอต่อนะ
หนักหนัก
โอ้ยน้ำ เหมือนอยู่พ่อร้อยโล <laughs> ลง
โอ้มันก็กลัวแล้วก็ โถ่นี่ ยาวจะเม็ดจะชงโถ่แบบนี้
อืม
คิดว่าคุณจะชอบคนชาคนตาดุนแล้ว
ต่ำว่าอย่างนี้ ร้อยโลสองร้อยโล
เอาหน้าหมอน้ำได้เอาขึ้นมาก็ได้ เอ๊ะห้องบ่อร่อยแล้วดอก
บ้า เออมันเต็มหมด ยังหายใจสิได้ปากปอนสิได้เนี่ย
ทดลองแล้ว
ได้บ่ช่างเอ้ยได้บ่ ได้ชื่อได้ไหมได้ ได้พ่อวะ
นี่แหละพี่น้อง ใช้มาหลายปีแล้วสภาพก็จนสิว่าแนวใดหกเจ็ดปีแล้ว มันก็เสียงเงียบดีเดะ ไดตัวนี้เสียงมันเงียบดีพี่น้องมันดังบ่แรง แต่ว่าเราใช้มาแล้ว ถือว่าก็แรง น้ำก็พอใช้อยู่เพราะว่าเจาะความลึกลงไปอยู่พื้นดินนั่น สามสิบกว่าพี่น้องสามสิบสี่สามสิบห้าเมตรพู้นเด้อลงไปน่ะ
เอ๊ะตัวตามมานี่ก็ได้เฮ้ย ตัดตะวันนี่ก็ได้ เออ ต่อต่อได้ได้เยอะ ต่อต่อ คือการนั่นนี่ก็ คือว่านี่ก็ สองเมตร สองเมตรเท่าไหร่ได้สองเมตร แล้วก็ ไม่ใช่มันก็ขายอยู่เลยที่ได้เขาก็มีอยู่ เอ็นแล้วก็ ต่อต่อละสิบบาท
ปิด เพราะเพราะว่ายาคูมันผิวบ่หั้นนะมันต้อง <coughs>
อะไรเฮ้ย
ยังไก่เด็ก
ผูกไว้บนไม้ไก่นะเชือกกระค้างไว้
คือสิบ่ผิวดอกเปิดเปิกลั่นปักโลด
อืม ไปเปิดอ่ะ <coughs>
<coughs>